รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชีวิตก็เงี้ยบางทีพลิกผันไม่ได้คาดฝันก็แก้กันไป มีเรื่องแปลกแวกมา featuring เปลี่ยนจากลำซิ่งมาเป็นลำไส้ แดดออกรัดรัดชัดร้องโชว์คอนเสิร์ตยกขวายกซ้าย ดึกดึกสลัวสลัวมีไส้กับหัวลอยไปไหนรู้แหละชีวิตมันห่วย แต่หน้ายังสวยก็พอรับได้ มองโลกแง่ดีอยู่นะ สักวันเถอะนะเดี๋ยวก็หาย กระสือกลางวันมันเป็นหญิง กระสือลำซิ่งเป็นกระสือยุคใหม่ ไม่มีตัวแต่ว่ามีหัวใจ ไม่มีตัวมีแต่หัวกับไส้ลอยมาลอยไป เห็นเป็นไฟแวบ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 ต้องใช้แอปแวบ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 
ผมว่าเราหานักร้องหน้าใหม่ๆมาเตรียมไว้ก่อนก็ดีนะครับ
พี่ดำเกิงมีนักร้องคนที่อยากจะดันอยู่แล้ว ไม่ใช่เหรอคะ
วันนี้มึงไปเอาการ์ดที่ห้องคุณแบงค์มา มาดูว่าเราถ่ายอะไรได้บ้าง
การ์ดหายไปไหน
การ์ดอะไร ไม่รู้เรื่อง เฮ้ย
หาอะไรอยู่เหรอ
คุณไม่ต้องมาแล้วหรอครับ ผมขอยกเลิกการถ่ายทำรายการทั้งหมด เพราะผมไม่ต้องการให้คนที่ผมชอบ ต้องรู้สึกลำบากใจไปมากกว่านี้ครับ
ทำไม นี่ถึงขั้นไม่อยากเห็นหน้าผมเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย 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 เฮ้ย เฮ้ย คุณ เป็นกระสือเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ผมเห็นกับตา ว่าคุณเป็นกระสืออะ
อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครได้ไหม ถือว่า ฉันขอร้องนะ คุณช่วยฉันได้ไหม
อย่าเข้ามา
ใครมันจะอยากเป็นกระสืออะ
แต่ผมเห็นกับตา ว่าคุณเป็นกระสืออะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นี่คุณเป็นกระสือจริงๆเหรอ
คุณแอนครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ จำข่าวกระสือเมื่อวันก่อนได้ไหมครับ
จำได้ค่ะ
เมื่อคืนนี้ครับมีคนพบดวงไฟประหลาดอีกแล้วครับ
อีกแล้วเหรอคะพี่
ใช่ครับ
เฮ้ย
กูไม่อยากดู
มีคนเจอกระสือจริงนะไม่สนใจเหรอปกติเห็นมึงบ้าเรื่องนี้จะตาย เราไปขอโทษคุณนีนามาเป็นไงบ้างวะ
ช่างเถอะวะ และไอรายการคนดี24ชั่วโมงอะไรนั่นน่ะ เราอาจจะไม่ได้ทำแล้วนะ
ให้กูลองไปคุยกับคุณนีนาเปล่า
ไม่ต้อง กูว่า มันไม่ได้เรื่องหรอกวะ
มีคนเห็นจริงๆด้วย แล้วอีกหน่อยคนก็ต้องรู้ว่าเป็นเรา เราก็อยู่ในวงการนี้ไม่ได้แล้วดิ แล้วเราก็ต้องโดนตามล่า ถ้าเขานั้นเอาไปบอกคนอื่น คนก็ต้องมาตามฆ่าเราจนวันตายมันอยู่ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย มัน โอ๊ย
คุณจะทำอะไรอ่ะ
กระสือกลางวันมันเป็นหญิงกระสือลำซิ่งเป็นกระสือยุคใหม่